ลูกแม่แอนกับพ่อบอยค่ะ
แม่แอนกับบอยพ่อบอย ไม่เจ้าโอ๊ยไม่แต่หลานเจ้าโอ๊ย
ไอ้รถเขาอยู่ใส่ก่อนละ โอรถกัน พ่อกับแม่อยู่คนละทีบละแดนแม่เอ้ย ใกล้จะหมดหรือยัง <laughs> เขาจะมีแต่แนวกินเขาจะกินอย่างเนี้ยนี่ เออ แกงไว้ แกงไว้ใส่ยอดพร้าวตี ใส่กันได้ดิไอ เออ แมน
ตีกันดีดีได้ลูกแฝด
ตีกันเรากัดกัน มานี่จะไข่เรากำลังไข่เรา กำลังบอกเลยเด้ว ปากเปียกผู้เราคอย
ที่บ้านพากัน
หน่วยแก่ๆเขาอยากได้หน่วยแก่เขากินไหนมัน
สิไปใส่จัน
จังมาหากันมาซื้อแนวอยู่แนวกินจ้ะอยากได้เฮ็ดแกง เดี๋ยวเกียวโน้ได้แล้วแม่
ดอกกระเจียวได้ละ
จ้ะ
หอย50 บาท
โอ้ยอยากบักม่วง
10 บาท
เอาให้คอย พ่อเพิ่นมื้อนี้ศรีสะเกษ อ้าวเหนียงอ่อนครับ มันต้มเก็บได้โดนเนาะ เท่าไหร่ ก็ไปต้มเอา เอาใกล้ยัง เท่าไหร่
เท่าไหร่เท่าไหร่ กลายเป็นบ้าน
สิไปต้มกอกๆที่นอน ว้ายนี่ดิ คอยเอาเราบ้างหันเขาก็เห็นอันนี้ นี่นี่ อันนี้ถุงเท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่ อันนี้100ซื้อไปฝากเจ้า ซื้ออันนี้พี่น้อง โอ้ยลูกข่อยบ่อยู่ใส่ดอกบัดนี้อยู่เต้าน่ะบัด
ดูดีขนาดเลย ให้อาหารเต่าเลยแต่คุณลุงนู้นนี่เต่า
อันนี้ตัวต้มไปให้เขาเนี่ยเป็นไรเนาะ
ไปต้มเอา
<laughs> เดี๋ยวนะคะ50จ้ะ
ยังค่ะเพิ่งเก็บมื้อเช้านี่แม่ถ้าปิดแล้วมื้อเช้านี่
เดี๋ยวนะอันนี้ก่อนนะอีกซาวหนึ่ง ซาวหนึ่งนะ มะค้า ใจเย็นนะคะ
ขอจับมือหน่อยขอจับมือหน่อย
เขาไม่เห็นแมงกินูนนี่สิเล่น แมงกินูนนี่
ตัวเล็กเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม
ตาจ๋า <laughs> ตามีหน้าที่ถือ <laughs> ตาจะได้นวดอีกมือนึง แม่นี่
อันนี้แยกที่
ใช่นั่นแหละหนูก็เลยเอาให้แล้วไงนั่นไงสองอัน
โอเค
โอเค
เครื่องใน
เออ
จะเป็นคนมักสัตว์เลี้ยงเนาะ
อืม
โอ้นี่หมูป่า
แมงไม่ใช่แมงมุมแมงกินูน
แตนนี่สิหมูป่า
แมน
เอาไป
เอาละสองอันเอาละเอาละ แมงกินูน อ่ะเต้นให้ดูหน่อยจะได้แมงกินูนเร็วๆเต้นก่อนเต้นก่อนใครเต้นจะได้แมงกินูนเร็วๆเอาหนึ่งสองตึกตึงตึกตึกตึกตึงเอา
เต้นก่อน
มึงบ่มีเพลง
เห็นไหมเนี่ยเอาวะนี่
ค่อยๆกินเด้อค่อยๆกินเด้ออย่าเด้อคนผู้เนี่ย คนผู้เนี่ย ค่อยๆกินค่อยๆกิน
เอาไหม
ไม่อันนี้
กัดหนูนะ
<laughs> ระวังกัดนะ ระวังกัดนะ ระวังกัดนะคะ ฮ้อนบ่
อ้าวเสียงเบิด
หัวอยู่นี่นี่ FC นี่
พวกเจ้าฮ้อนบ่ ค่อยๆกินเด้อ โอ้ยขนมไม่หลาเฮียเอาทิ้งได้เด้อยาวเด้อ
นะหกแล้วไม่เก็บนะลูกเพื่อนดินแล้ว
แล้วคอยไปหาเบิ้งอหย่างกันนะ อันนี้ นี่ตะกแตนจ้ะ จ้ามาเบิ้งมาเล่นตลาดเฮาซื้อเนี่ย
อยู่ตลาดหลายเตี้ย
จ้า บักแงว บ่สมบ่เอาเงินมันวะ <laughs> ค่ะ ต้องสม เฮ้ยถ้าข่อยทำมันเราข่อยละกินบักนี่บ่ได้เลยข่อยละกินแต่ของหวาน อันนี้100เหรอคะ อันนี้ก็100เหรอคะ จ๋า ไข่มดแดงไหม ไม่ข่อยแง่อยู่หลังบ้านมีอยู่แต่ว่า เค้กเคยกินเยอะ แต่ว่าข่อยอยากได้อันแมงอันนี้ไปให้ยายสันนี่ เนี่ย
ได้กาแฟย้าย
เอาแม่เป้งเอาแม่เป้งไปให้ยายหน่อย
ไข่มดแดง
อันไหนพูนกูมูเดี๋ยวยายแทกก่อนเดี๋ยว
กลัวกลัวกลัว
โอ๊ยกลัวอะไรอ่ะลูก
มาเนี่ยมาหายาย
กลัวไหน
กลัวกลัว
เออเอากลัวกลัวเอา
กลัวกลัวกลัว
เออกลัวกลัวกลัวอย่างเนาะบ้านี้เนาะ กลัวอย่าง ไม่ต้องมีคนกลัวอยู่
กลัวไก่ที่ลูก
กลัวอะไรลูกกลัวอะไร เอาหนึ่งแม่ เอาได้ก็ได้มันหลายก็มู่นะ <laughs> คนเหลียวเบิ้งหยัง
กลัวทำไม
ไม่ถ้าเหลียวเบิ้งถ้าเป็นทอมเพิ่นสิยาน บ่มีเด้มันนั่นบ่มีเด้ย้ายบ่แมนเด้นั่นย้ายบ่แมน
อะไรอ่ะ
เออ
ย่านทอมแม่ ไม่อะย่านทอมทำไมอ่ะ
เขากลัว เอ้าเขาเบิ้งย้ายติบ่แมนพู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 นฟัง พูน
กลัวยังลูกกลัวไก่ที่
ย้ายหาเงินก่อน
ไก่
เออร้องยังไงอ่ะลูก
มา
ถ่ายเองถ่ายเลยค่ะถ่ายเลย
หน่อยค่ะมองกล้องหน่อยหนูพลอยหนูพลอยไหมหนูพลอย
ไม่โอ้โทษแม่ ไม่โอ้เฮียเฮีย
กลัวหมดเลย กลัวอย่างเดียวเลย
ไม่กลัวหรอกไม่กลัวไม่กลัว โอ้ยทะแรงอยากให้อุ้มไม่ใช่แล้วมันมีไอตี มาตลาดค่ะพี่น้องเอ้ย มีแต่แนวกินหลายหลายพี่น้อง หมักสาบ หมักพริกแดง
หาที่แก
ตักกะแตน
ตักแตง
อย่างอีกเนาะฮะ
พึ่ง
บ่แม่นกุ้งนี่แม่เป้งนี่แม่เป้ง
พึ่งพึ่งดำ
อ๋อพึ่งดำเหรอ <laughs> พึ่งดำ <laughs> พี่น้องร้านคอยเห็นตักอันนี้อย่างเกาะแม่เป้ง
เป็น
เออ ว่าพึ่งดำพะนะ เมื่อคืนนี่ข่อยอ้อหวกให้กิน ยายกินกบน้อยแน่พะนะ กินกบน้อยแน่พะนะหูเลยจังไหน <laughs> ขันเขียว เมื่อยบ่ลูก เมื่อยบ่ เมื่อยบ่เบิ่งหัวลูกข่อยรถ เบิ่งหัว บ่เก่งบ่เก่ง
นกซี
กำลังสิเก่ง แมนบ่
มันเนาะ
<laughs> แมนบ่
มันก็
แมนจ้า เว้าภาษาลาวไว้เดี๋ยวพี่น้อง ภาษาไทยเดี๋ยวเขาไปโรงเรียนเขาก็เว้าเองตับ อาม อามงำงำ หมดเดี๋ยว
เพราะเราหัวเราซื้อมานะ
เออหมดแล้วซื้อใหม่นะ เขาพาเขาเว้าไทยคือเก่า
จะซื้อมานะ
ไปซื้อใหม่ที่ไหนอะลูก
ซื้อมานะ
ทิ้งขยะนะไปไปเก็บเลยเก็บเลย เก็บเลยนะเก็บเก็บเก็บมาทิ้งขยะนะ อ่ะให้ยายให้ยายทิ้งขยะนะคะ โอ้ขอบคุณค่ะ
จักรจันทร์ค่ะตัวสดตัวทอดค่ะ
กลัว
วัวไม่กลัวหรอก เดี๋ยว เอาไก่ไหมเอาไก่ไหม เอาไก่ไหม ตาเอาไก่ไหม นู่น นู่น อันนี้ไก่ ส้มตำไก่ย่าง เจี๊ยบ ยายเจี๊ยบ ไปเข้าข้างใน เข้าข้างใน เข้าข้างใน เอามีอะไรนี่ตาทำอะไรตาทำอะไร จริงตาทำกีแต้ ฮ่านมาแล้ว เอาเต้นเต้นตาดีดให้น้องเต้นหน่อย ตาดีดให้น้องหน่อย ตาดีดให้หนูเต้นหน่อยตา เออยิ้มยิ้มวะ <laughs> ดีใจ นั่นเห็นไหม นั่น นั่น ไม่ใช่ไม่ใช่รถเราไม่ใช่รถเราไม่ใช่รถเรา เดี๋ยวดูดีดกีตาร์หรือตาดีดให้ดูก่อน อันนี้เพชรค่ะ เห็นไหมตา ตามีเพลงด้วย เออ ซื้อไปให้พ่อบอยไหม จ้า เตี้ย <laughs> โอ้คนนี้สนใจอยู่ เฮ็ดเฮ็ดอ่ะเต้นใส่หน่อยฟ้อนรำใส่หน่อยลูก เออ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  ตันลันลันนา ลาลาลา เขียนเสียตก มายายเอาขึ้นให้เออ ยายเอาขึ้นให้มา ยายเอาขึ้นให้ สวัสดีค่ะ ได้ยินแต่เสียง
ก็เป็นผู้จังสี่บัดนี้
คนนี้เพชรค่ะจ้าให้ตาดีดเป็นเพลงให้
คือในโทรศัพท์
ตาดีดให้ดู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 ตาตาดีด
ผิวไหมเนาะ
เราสนใจอยู่
เบิ่งซุมื้อซุมื้อเนาะจังได๋ยังเป็นจังซั่น
จะได้ว่าผิวดี
ว่าไม่ใหญ่ก็ใหญ่ก็ไม่ใหญ่ก็ยังไม่ใหญ่บ่เป็นบ่ปากเป็นเนาะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเอาหนูจะลำหนูจะลำหนูจะลำให้ตา
ผิวเลยมาผิว
เอาไหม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 ลูก เอาไปไหนไปไหน อ๋ออ๋อ โอ้หน้าหน้าอ๋อ อ๋อจะให้ยาย ยายลำอย่างนี้เหรอ อ๋อเขาจะเล่น
ตัวทิพย์หมอ โอ้ยอย่ามันนั่นให้
ให้ยายรำไหม ฮะเฮะเฮะเฮะ เฮ็ด
ยาย
เฮ็ด
ได้จักปีแล้วเจ้า
52ค่ะ
52ไม่ยายเพิ่นก็จะเป็นเว้าเป็นหลานก็บ่เป็นเรื่องไป ผู้ข่อยพากันเบิ่งซุมื้อเนาะ ยายบายนี่ก็ได้ โอ้ อีพ่ออีแม่คือบ่มา ฮะ
เออเต้นแม่ยังไม่แอนผู้นั้นแม่
ไปพุ่นไปพุ่น น้องควาก็จะขายรูปเบิ่งถุงไป มันหาจะได้รูปแม่ป่าเป็นตะผู้ใหญ่เป็นตะผู้เมียหมู่เมียอย่างใช่
มาซื้อพินเด้อผู้ใดก็ได้ เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ด
เอาประเด็นใจมากเลยนะ
ตอนนี้กำลังรำอยู่นะคะ มาแล้วนะคะมานะคะ ชอบกิน จ๋า เอ้ยยาตาดีนะเฮ็ด เอาไม่เป็นเหมือนตาไม่เป็น เอาไหม หนูเอาไหม ตาทำเล็กๆเป็นไหม เอาให้หนูสองอันได้ไหมตาเดี๋ยววันหลังหนูมาเอา รู้สึกว่า
มันยังหลายวันอยู่
บอก
มันเล็กเลย เอานี้ได้เด็กเล่นได้
อันนี้มันหนักเนาะ
อันนี้มันหนัก
นี่หนัก
เดี๋ยวจะทำเล็กมาอะไร
ทำเล็กมาให้สองอันนะเดี๋ยวหนูมาเอา วันไหน ประมาณ เดือนหนึ่งได้ไหม
โอ้ยมีปานนั้น
มัดปานนันเต
นั่นไง
มีเสียงเพลงอย่างนี้ด้วยนะ จ๋ามันหล่นเหรอลูกเฮ้ยทำไมมันหล่นดิเนี่ยมันหล่นอย่างเงี้ยเหรอ มันหล่นหนูก็ดึงลงอย่างนี้ไง เนี่ย นั่นไง ทำให้น้องเพชรน้องพลอยหนึ่งนะคะตาสองคนแฝดคนนั้นน่ะหนึ่งคนนึงเนี่ย ไปเขาจะแย่งกัน ชอบแล้วนี่
เขามีแววเว้ย เขาเล่นเลย เขาเล่นเลยเขาเล่นเลยเล่นเลย นั่นแหละมีแววอยู่
ติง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 ติ ติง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 ยิ้มปุยปุยนะ ตะละละตะติงนะติงนะติง ติงดึงตึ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 ง นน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 
น้องมาดูน้องมาดู
มาเร็วมาแล้วเล่นเพลงเร็วๆวะ สั่งตาแล้วให้ตาทำสองอันเดี๋ยวมาเอาอันเล็กๆอ่ะ แดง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 อาตา ไลท์ให้หน่อย ยายอ่ะ นี่อย่างเป้ง พึ่งน้อยพึ่งดำ
ยิ้มไม่รู้ยิ้ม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 หน่อยยิ้มหน่อย เอาผู้ดานก็อย่างไร
กำลังสั่งอยู่ค่ะ เอาให้ไหม เดี๋ยวจะร้องเพลงให้ตานะ ไม่ยัง
ไปไหนพอ
อันนี้ไม่ได้นะอันนี้ แน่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 
เดี๋ยวเราจะกินน้ำ
กินแล้ว
ใครจะกินน้ำคะ
เอาแล้ว
ให้แต่เต้น เอายายเต้นก็ได้เอา เอ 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 เอเอแล้วจะไหนมาสั่งยายเต้น
แม่มาหน่อยเร็วหนูเต้นอยู่
ขอหน่อย กินน้ำก่อนนะคะ หิว หิว อันนี้น่ะเขาเรียกพินนะลูกนะ พิน กองกอง
แล้ว
อ๋อกีตาร์ กีตาร์จากกีตาร์พินตาดีดอย่างเงี้ยตาดีดอย่างนี้เขาเรียกว่าพิน
น้องกินน้ำก่อน
อย่าเปิดตรงนี้ ตายเหี่ยเลย ฮะ เอาเต้นให้ยายดูก่อนถ้าหนูจะให้ยายเต้นอ่ะหนูเต้นให้ดูก่อน อ๋อเต้นอย่างนั้นนะ อันนี้ ต้องลำ
เต้นเร็วเต้นเร็ว
เต้น เฮ็ดเฮ็ด
มาที่ครบ
เต้นเร็วเต้นเร็วเพชรเพชรเต้นเร็ว
เต้นเร็วเต้นเร็ว เต้นเร็ว
จ้า ก็เต้นอยู่นี่ไง แม่แม่ ไอ้เอ้ย
ร้องว่าไหนผมจำเนื้อว่าไหนเพลงก็ได้
เอ้ยแต่ว่ามันตั้งจะเป็นสาวได้เนาะเนาะ เฒ่ามาแล้วสมองไปเบิดเลย เพลงอะไรตาเพลงอะไร โอ้ยเมื่อยแล้วเต้นน่ะ
เอาไวไหมเอาไวไวไหม
เอาไหม ดึงนะดึงดึงดึงนะดึงดึงนะดึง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  เมื่อยเมื่อย เมื่อยวะนะ แก้มแดงอ่องตองอยู่ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด เฮ็ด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 พอแล้ว พอแล้วพอแล้วไปแล้ว หยุด คนนั้นเล่นก่อนไงป้ารุนอยู่ไหนอ่ะ